วันนี้ครับขอบคุณมากครับ
แชมป์ มวยไทยจังหวัดขอนแก่นรุ่น32กิโลกรัม ฝ่ายแดงนะเจ้าหนูมาจาก
เทศบาลกุดน้ำใส
ขอนแก่นครับ ทต.กุดน้ำใสบิ๊กบอสทต.กุดน้ำใส ก็ถือว่าเจ้าภาพนะ เจ้าบ้านเนี่ย กระดูกกระเดี่ยวมวยนี่ไม่ต้องถามหาครับ ตัวเล็กขนาดนี้นี่โอ้โห ต่อยมาหลายไฟ ติดตามด้วยบุญนำ ไทยครัวยิมกับไก่เหงา สิทธิ์ดอนคิงเอาสามคู่ที่ผมเรียกหนองบัวลำพู คนหนึ่งอำเภอน้ำพอง ทีมงานของครูโบ ตั้งละ 1,000 บาทประกบไว้พอดีพอดี นะครับ คู่เรียกไว้เลยนะครับ
ฟังคุณต้องดูคุณต้อง
คู่เพชร25มาแจ้งไว้แล้ว 30,000 ด้วยนะครับ การตัดสินคู่นี้นะครับคู่ชิงแชมป์ นะครับ ท่านอาจารย์มงคลสุรเสนครับ ผู้ชี้ขาดใจกัน5 ยก นะครับยกละ10 คะแนน นะครับ ให้คะแนนก็มีอาจารย์สมัครสุทธิสารหัวหน้าทีม ท่านอาจารย์จิรพล ระวิวัน อาจารย์ชัดชัยศรีสุรกุล
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้ง
บิ๊กบอลแดง
มายาวเตะรู้จักลูกเตะรู้จัก
ในนวมแดงครับไม่ต้องดูที่กางเกงครับ
กระแทกออกบอสกระแทกก่อนหันซ้ายกระแทกลูก ดึงเข้ามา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 
10,000 บาท นะครับทางฝั่งนนทชัยแจ้งสู้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับเครื่องดื่มครับ มีหอดปีไผ่ไฟประชาสัมพันธ์จุดว่าเปลี่ยน ขอบคุณมากนะครับเสีย ที่บริการ M150 นะครับ
ดึงมันเข้ามาฝีมือลูกดึงมันเข้ามา
มาดูยกแรกครับสำหรับมวยคู่ชิงแชมป์ นะครับกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่น 32 กิโลกรัม ประเภท เหลี่ยมเชิงนะอยู่ที่แดงไอคิวสูง ประเภทมุทะลุดุดันเนี่ย แน่นอนละ เจ้า กัปตัน ประเภทเลื้อยลัดเลาะเกาะตีนี่โอ้โห นอกเป็นของไอในเป็นของข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ ประเภทลูกเหลี่ยมเชิงจังหวะลีลา อาวุธเราเนี่ย ความเพี้ยน หมดยกที่หนึ่งครับนี่ของดีครับ รุ่นนี้ของดี มันมวยมีกระดูกอ่ะมวยมีกระดูก
ว่าอย่าลืมศอกนะลูก
บอสลูกบอส
รูปร่างก็ อาจจะนิด
ลูกจะแขนจะขามัน
ผู้หลักผู้ใหญ่จะขึ้นคาดเข็มขัด โดยท่านนายกนะครับ ไฮโลสารพาจะมีชี้แดงกระแสชี้น้ำเงินก็จะมา ที่เรียกแล้วครับยกที่สองครับบิ๊กบอสแดง กัปตันน้ำเงินผู้ชิงแชมป์ กีฬามวยผลหนึ่งหนองบัวลำพู แล้วก็มีรางวัลให้คนชนะอีก 1,000 บาทจากนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลม่วงน้อยท่าน เอาละ มา ยกสองไม่ฟังเสียง ตีเข้าใน เลื่อยลัดเลาะเกาะแทงนี่ อยู่ที่น้ำเงินประเภทไอคิว ลีลาเหลี่ยมเชิงไม่ต้องห่วงครับลูกศิษย์ครูโบ บิ๊กบอส ขยับออกมาครับ หมัดซ้ายแย่แย่โยกโยกแข้งขวามา เนี่ย อาศัยลูกล็อกในทางฝั่ง เจ้ากัปตันนะ ดูรูปร่างให้เตะ โดนเคลียร์ล่างเซพลานิดนึง จะคองก็จะคองอาจารย์จะคองกัปตัน มาล็อกใน จังหวะเข้าไปล็อกในเนี่ย เขาเรียกว่าตีไม่ยั้งทางฝั่งกัปตันเนี่ย มีเพียงออกมาทางฝั่งของบิ๊กบอส โยกแข้งขวาครับโอ้ย ขวายาวของบิ๊กบอสได้ถือว่าไม่ธรรมดา เอาได้เขาเรียกว่าดีคนละอย่างเนี่ย คนหนึ่ง ได้ลูกแข็งแรงเป็นแม่งแข้งขวาดิโอ้โห ลูกเหลี่ยมเชิงลูกช่วย ถีบซ้ายถีบขวายันจังหวะหมุนซ้ายออก ตอนนี้เขาเรียกว่าตอนไปเรื่อยอ่ะ หรือว่าตอนจนมุมหรือไม่ หนีได้หนีไปเพื่อนมาแล้วนะ ขออย่าให้จับได้กัปตันว่านะ ไม่ว่าจะโอ้โหขวา หมดยกที่สองครับแม่ ภาษามวยเขาเรียกว่ามวยละคนละเชิง เพชร25นะครับ
หายใจลึกๆลูกหนูคิดเองเลยคิดเองเลยลูก
นมไทยสิทธิ์พนันเชิง ขอสู้แค่ 3,500 นะครับ
หายใจลึกๆ
พร้อมกับคู่นี้ใครชนะได้รับรางวัลจากนายกอีก 1,000 บาท คือ
เก่าๆนะลูกเก่าๆนะ
อันนี้ว่าเงินอาชีพนะเงินอาชีพ คืออาชีพทั้งสองข้าง
เก่าๆฝีมือ
แต่ข้างเลือกเอาข้าง เลือกให้ข้างที่ชนะ
มีเหลี่ยมด้วย
อยากชนะได้เงิน 1,000 ต้องสู้สู้สู้ พี่เลี้ยงทีมนากลางลง นี่ว่ะตั้งใจได้ว่ะ เห็นไหมพี่เลี้ยงชี้โมชี้เบี้ยอยู่แล้ว ต่อยย้อนยุคหลายไฟแล้วนั่นน่ะ
บวกกันบอสอยากบวกมาบวกกัน
ตันลงหาครับ เอาล็อกล่างล็อกใต้ปีกล็อกสะพานล่มแบบนี้ พอไปเรื่อยกับตัน อัดเทอัดเท ยังไม่ล้มบิ๊กบอสเนี่ย ขวาครับโอ้ย แข็งเลยครับเจ้ากัปตันออกไป เอาซ้ายที่ว่าตีตั้งกำแพงครับ เจ้าพี่บอสออกแข้งขวากัปตันออกซ้ายไปมาไปขวามาเอา นอกเป็นของในเป็นของฉันว่ามา ออกเยี่ยม ล็อกในต้องดูที่ลูกแข็งแรงของกัปตัน ในวงนอกนี่เอาแล้วเฮียสารพาเริ่มจะมา อ้าวว่าแล้ว ของดีครับพี่น้องครับของดีครับขยับเข้าขยับเข้าตามหลังของกัปตันเจอแข้งขวาของบิ๊กบอสบิ๊กบอสยืนเชียง ถอยหลัง กัปตันมุดเข้าหาครับ หัวเราะเทียบกับไฟมือ ดูหน้าตาของเจ้ากัปตันนี่มันเอาจริงนะ แข้งขวาของ บิ๊กบอสขวายาวโอ้จังหวะออกแข้งขวาครับ ขวาไม่ยอม ถึงสู้ไหม เอาอยู่วงนอกโอ้ยทีบ ฟันศอกครับบิ๊กบอส โยกโยกโยกแข้งขวามากัปตัน บิ๊กบอสขยับเข้าหาบ้างคราวนี้ กัปตันทีบ โอ้ย เอา มาเป็นจังหวะไปแล้วทางฝั่งกัปตันเอาให้บิ๊กบอสส่งหา โอ้โห บอลละครั้งหมดแข่งขวาเม็ดหนึ่งพันความน้อยเป็นคู่ต่อไป
มันแท้ตีนอ่ะ
ต่อด้วย
เตะแล้วก็หมุนออกไปดิอย่าไปจับเข่ากับมันดิ
คู่ของวังคูณเล็กอกิ่งระเดชกับปราบศึก
เตะปั๊มกับมันทำไมอ่ะเตะแล้วก็
ได้ จ้า เอาไล่ใหม่นะครับ เพชรลูกเมืองกับทำจิ๋ว นะครับ วังคูณเล็กกับปราบศึก บุญนำกับไก่เหงา แล้วโยกเอา ซัตเตอร์กับจอมใจเอาสี่คู่ ไล่เรียงตามนี้นะครับ ยกที่สี่เข้าคู่หัวหอกต้องใจ มีเท่าไร ออกมา มากมายยกที่สี่ยกสำคัญนะ แทงขวาติดเรื่องแทงขวามา ขยับ เอาแทงขวา โอ้ยแทงแข้ง ดูเลยสารหา แทงขวามา ว่าไง ตามกัปตัน เดี๋ยวว่ายืนสามแข้งมันจัดโอ้โห มาเจ็ดเซนมือ อ๋อ ตอนนี้เริ่มจะชี้แล้ว โอ้โหมาออกแข้งซ้าย หักมัด โอ้โหถือว่าเชือกคนปลายมือโอ้โห อาศัยความเร็วครับบิ๊กบอส กัปตันออกแข้งขวาได้ กัปตันออกซ้ายออกซ้าย บิ๊กบอสออกซ้ายโอ้โห ออกมาเขาเรียกว่าตีหัวเข้าบ้าน มาเป็นจังหวะสองโอ้โหโดนถีบซ้าย เขาเรียกว่าเอียงก็เท่เลยเหมือนกันบิ๊กบอส โยกโยกโยกโอ้ประสานแข้ง ไอ้ชัดเจนกว่ากันดู แข้งซ้ายโอ้โหยังได้ แข้งขวาของทางฝั่งกัปตัน เรียกว่ากำกึ่งละมาถึงชั่วโมงนี้ ใกล้เคียงใกล้เคียง ออกมาชิงจังหวะครับ ชิงไหวชิงพริบ หมดยกที่สี่ครับโอ้โห สะใจ เราเลยลูกพ่อดีถ้าหนาวก็พี่เลี้ยงเอาผ้าขนหนูมาห่มไว้
บอสเตะนะบอสเตะนะ
น้ำเงินขึ้นมานั่งกับจอมใจ แล้วก็ติดตามด้วยคู่ เพชรกับนนทชัย
มัดเอว
แต่งตัวไว้เลยนะครับ 3-4 คู่ที่ผมเอ่ยนามมา ยกสุดท้ายยกเมียดายกสั่งใจ เขาจะเป็นมือเป็นจ่ากันยกนี้ละไม่มียกหก สู้กันมาสี่ยกใกล้เคียง มาสลับเท้าบิ๊กบอส เอา ตามทางของกัปตัน เอา ไปได้ ดูลูกน้องเขาไม่ได้โอ้ยแน่แน่แข้งคราวนี้ ดู มือขวาครับเป็นมวยทางเดียวกัน โอ้โห จังหวะดึงจังหวะ แชมป์จังหวัดขอนแก่น เส้นนี้จะอยู่ที่เอวใคร พร้อมกับเงินรางวัล 1,000 บาทจากนายกพนม ขยับครับบิ๊กบอส มีโต้มีเถียงกันกับกัปตัน หมุนวนละ ฝั่งกันโอ้ยแข้งขวา คนละเม็ด ปลายยกห้ามีความช่วย โอ้ย จังหวะออกแข้งครับ ต่างคนต่างมั่นใจปลายยกห้า เรียบร้อยโรงเรียนขอนแก่น รอกรรมการ รวบรวมคะแนนแล้วก็จะมีการอ่านคะแนนนะครับสำหรับมวยคู่ชิงแชมป์เพื่อเป็นสักขีพยานเพื่อให้พี่น้องแขกผู้มีเกียรติได้ เดี๋ยวรอสักครู่ครับหัวหน้าทีมท่านอาจารย์สมัครรับใบคะแนนมาก็จะ รวบรวมคะแนนแล้วก็ส่งมาให้โฆษกสนาม นะครับ เข็มขัดขึ้นไปรอเลยครับเข็มขัดขึ้นไปรอเลยนะครับ พวงมาลัยด้วยพวงมาลัยด้วยนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกครับขึ้นรอเลยครับ ขอกราบเรียนเชิญสำหรับมวยคู่ชิงแชมป์ มวยไทยจังหวัดขอนแก่นรุ่น32กิโลกรัม นะครับ กรรมการธีรพลวร วิวัน ให้แดง48คะแนน ให้น้ำเงิน49คะแนน กรรมการชัดชัยศรีสุรกุล ให้แดง48คะแนนและให้น้ำเงิน49คะแนน กรรมการสมัครสุทธิสาร ให้แดง48และให้น้ำเงิน49น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ ได้รับเข็มขัดแชมป์และเงินรางวัลจากท่านนายก 1,000 บาทขอกราบเรียนเชิญท่านนายกคาดเข็มขัดครับ ครับนี่คือ แชมป์มวยไทยจังหวัดขอนแก่นรุ่น32กิโลกรัม นะครับก็ใกล้เคียงสูสีคู่ขี้แล้วครับ อันนี้ เงินเดิมพันมาเอาข้างล่างก็ได้ ท่านนายกชูมือนะครับ ชูมือ